คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดียามเช้าๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะพบกับละออง channel ที่ป่ายางนะคะ ค่ะวันนี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ป่ายางนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนแอดก็มากรีดยางนะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องดิ้นรนกันทำมาหากินนะคะ ต่างคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็จะมีหน้าที่กรีดยางแล้วก็หาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมีแนวทางมานำเสนอเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมเป็นเลขสูตรคำนวณมาใหม่ล่าสุดนะคะ จากโคราชอำเภอเมืองยางนะคะ คุณพี่บอกว่าเข้ามาหลายงวดติดนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรพร้อมกันเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะพี่
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามนิดนึงก่อนนะคะ พี่คือพี่
ว่า
อยู่ที่ไหนคะพี่
ผมอยู่พระราม2กรุงเทพครับ
พระราม2กรุงเทพเนาะ
แต่บ้านผมอยู่ อำเภอเมืองยางชุมพวงเก่าเลยครับ โคราช
อ๋อ อยู่อำเภอเมืองยางเนาะ
ครับครับ
จากโคราชเนาะพี่
จ้าจ้าโคราชเมืองยางบอกเขา
โคราชเมืองยาง อ๋อ ค่ะ ก็วันนี้มีแนวทางมาแบ่งปันใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ครับ
ค่ะวันนี้เอฟขออนุญาตอัดเสียงด้วยนะคะพี่
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ เพราะว่า FC จะได้ฟังไปด้วยกันเลยค่ะ
ครับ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 ได้ครับเรียกสูตรคำนวณครับ
อ๋อ คือคุณพี่ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองครับทำเองครับ
คือเข้ามากี่งวดแล้วคะพี่
ไม่รู้ผมก็มันก็เข้ามา4-5 งวดเลยนะ
อ๋อ 4-5 งวดติดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ผมเน้น3 ตัวผมไม่เน้น2 ตัว
อ๋อ สูตรของพี่จะเน้น3ตัวใช่ไหมคะ
ผมจะเน้นเอา3 ตัวแต่2 ตัวผมจะนิดน้อยนิดนิด
อ๋อ
ผมจะเอา3 ตัวอย่างเดียว
ค่ะ ก็ดีค่ะ พี่แอดก็ชอบ3ตัวเหมือนกันค่ะ
แต่มันหลายขุมเพราะว่าทำสูตรสองสูตรมารวมกันไง
อ๋อค่ะ
สูตรหนึ่งมันได้หก พูดภาษาบ้านเราก็ได้หกห้าขุมเนาะอีกสูตรหนึ่งมันได้หกขุมเจ็ดขุมเนาะก็มารวมกัน
ค่ะ เอามารวมกันเนาะ
แต่เลขก็เหมือนกัน รวมกันนี่มันได้เต็มสูตรของมัน
ค่ะ อ๋อ แล้วคุณพี่เคยแบ่งปันมาก่อนไหมคะพี่
ผมเพิ่งให้เจ๊สอนไปแหละ
อ๋อ
แต่ ไม่รู้จะเป็นยังไง
ค่ะก็
ผมเลยอยากจะให้ ทางนี้ พระหนึ่งฝ่ายเดียวแล้วต่อไป
อ๋อคือวันนี้อยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับช่องละออง
เขาก็
channel เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ
ผม
FC ของช่องละออง channel นะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
แต่ส่วนมากมันจะเป็นเลขคล้ายๆกับเลขดังของเขาตลอดแต่สี่งวดซ้อนเลยนะ
อ๋อ
มันจะเข้ากับเลขของแม่น้ำหนึ่งตลอดผมเลยไม่ได้ตังค์
โอ้เนาะเสียดายเนาะพี่อ๋อแล้วละ
สี่งวดซ้อนเลย ผมจะเอาทีไร
คะ
ล่าสุดก็
อ๋องวดที่
5775
อ๋องวดที่ผ่านมาได้5775ใช่ไหมคะ
ครับผมซื้อ357ครับ
โอ้ย357ก็ผิดไปเม็ดเดียวเนาะ
ครับ ครับ357กับ057แม่เสียดาย
ค่ะ อ๋อ
เขา 57ผมซื้อข้างล่างหนักแต่ไปข้างบนไม่ได้กลับ
ค่ะพี่
ครับครับ
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะพี่มีตัวไหนบ้างคะ
บนวิ่ง0กับ1ครับ
ค่ะบนวิ่ง0กับ1ค่ะพี่
1เด่น1เด่น0นะครับเด่น วิ่ง 0ครับ
อ๋อ คือเป็นเลขสูตรบนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ล่างมันก็จะให้อยู่เหมือนกันอีกล่างมันมีอีกสูตรหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่นี่สูตรตรง จับคู่นะครับ
ค่ะพี่
2
02ค่ะ
03
03
แล้วก็51
51
61
61
81
81ค่ะ
ได้สูตร2มันเป็น62นะครับ62
อ๋อต่อไปจะเป็นสูตรสองใช่ไหมคะ
สูตร2ครับ62
62
94
94
38
38
ครับมีแค่นี้แหละเลข2ตัว
อันนี้สูตรสองเนาะ
สูตร2
สูตรสองสูตรหนึ่งโอ้ ค่ะ
ผม พอมันจะมามันจะสลับสับฟันในฟันปลาสลับกันออกไงสูตรนี้ออกสูตรนั้นก็
อ๋อค่ะ
สูตรนี้ไม่ออก ของงวดที่แล้วว่าได้750ออกทั้งสองสูตรเลย
ค่ะพี่
750งวดที่แล้ว
อ๋อ
แล้วเอาข้างล่างด้วยไหม
ค่ะได้ค่ะพี่
ข้างล่างวิ่ง3กับ4 3 3 4 7
วิ่งล่างเนาะ
ล่าง 3 4 7เน้น 3เน้น 3
3 4 7เน้น3ตัวเดียวเนาะพี่
ครับ 3 3 4 จับคู่
3 4ค่ะ
3 7
3 7
4 7
4 7
กันเบิ้ลไว้ด้วย4 4
4 4ค่ะ
กันเบิ้ลนะ
ค่ะ
แล้ว3ตัวไหม
เอาแหละพี่ก็พี่ว่าเน้น3ตัวไม่ใช่บอก
เน้น3ตัวกัน520ไอ้502
ค่ะเดี๋ยวหาที่จดก่อนสามตัว
502
502
แล้วก็503
503
ครับ
มีสองหางบอกพี่
จะเอาอีก2หางจะไม่เอา802 803ครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าวันก่อนแอดก็จดไว้4หางค่ะ
ก็4หางแหละเดี๋ยวเปลี่ยนเอา8 802 803เป็น4หางพอดี
อ๋อค่ะ
เน้นนะเน้นเปลี่ยนเน้น502นะ
เน้น502ใช่ไหมคะ
ครับกับ803
อ๋อค่ะค่ะ
เน้นสองกลุ่ม นี่ผมจะจัดหนักงวดนี้
อืม อ๋อค่ะพี่
2ตัวก็เน้น02 03แล้วก็ 51
02 03 51
61 61แต่ผมเน้นสูตรคือ02กับ03
ค่ะสูตรหนึ่งก็02 03 51ใช่ไหมคะ
ครับครับ
และสูตรสองเน้นตัวไหนคะ
สูตร2เน้น62
62ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ครับตัวเดียว ตัวเดียว
ค่ะพี่
3นี่แหละ
ค่ะ
ผมก็ทำอย่างนี้ทุกงวดตัวไหนผม งวดที่แล้วเข้ารางวัลที่1ไม่ติดตัวหน้าตัวเดียว
อ๋อค่ะ
ตัวหน้าไอ้มัน1 1 1 1 1 4 4 7 5ได้ป่ะ
ค่ะ 114475ค่ะ
ของเขามัน 1 7 4 4 7 5 คนที่เขาซื้อเขาเรียกผมไปซื้อเนี่ยเสียเขาเสียดายเขาบ่นอยู่บ่าย
อ๋อเกือบ โอ้ยเสียดายเนาะพี่เนาะเกือบจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
3งวดซ้อนเลยนั่น
ค่ะ
750ก็เข้าเต็มเต็มเขาก็รับมาหน่อๆเลย
อ๋อค่ะ แล้วงวดนี้คุณพี่มั่นใจไหมคะพี่
ทำ ว่าเต็มก็มั่นใจก็ว่าเต็มร้อยเนาะเต็ม
อ๋อ ค่ะมั่นใจเต็มร้อยเนาะ
ผมก็มั่นใจทุกงวด ของผมมั่นใจทุกงวดอะผมทำมั่นใจทุกงวด
อ๋อมัน ค่ะ มั่นใจทุกงวดเลยเนาะพี่
ผมจะบอกทุกคนครับ
ค่ะ
เพราะว่า ไม่ผมเห็นได้คนอื่นมันจะเข้าเป็นตัวของผมจะเข้ามันจะเข้าเต็ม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 ไปเลยไง
โอ้ยถ้างวดแรกเข้าเต็มเต็มพี่ก็ รับรองมี FC ตามนั่นแหละพี่เพราะว่างวดแรกถ้าเข้าปุ๊บก็จะมี ตามเยอะเลยพี่
ครับเพราะมัน ที่จริงผมอยากจะบอกหลายครั้งนี่แหละแต่มัน ตัวเองก็เพิ่งเอาตัวไม่รอดก็ยังทำใหม่ๆอยู่ผมก็เลยพอดีมันเข้ามาหลายงวดซ้อนหลายงวดต่อหลายงวดผมก็เลยอยากจะให้
อ๋อ อ๋อ
อยากจะแบ่งปันอยากจะทำบุญ
ค่ะเนาะทำบุญแบ่งปันเนาะแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ ครับ แบ่งปันตัวเลข
ค่ะเผื่อว่า FC โชคดีอ่ะบางทีถ้ามี FC โชคดีไปกับคุณพี่ก็เดี๋ยวก็จะมีค่าน้ำใจแหละพี่
ครับครับครับ
ค่ะก็ต้อง ลองดูงวดแรกก่อนค่ะพี่
เป็นแนวทาง ไปก่อนครับครับ
ค่ะ
เป็นงวดแรกไว้ก่อน
ค่ะ ถ้างวดแรกงวดแรกงวดสองผ่านรับรองทีนี้คุณพี่ก็
ครับ
มี FC ติดตามเยอะค่ะ
ครับครับต้องถามคนก็ซื้อนะผมคำนวณอย่างเดียว
อ๋อค่ะพี่
ผมเป็นคนก็
อ๋อเดี๋ยวแอดก็
เพื่อนโรงงานเมีย ถูกเขาเยอะเพื่อนอยู่ในโรงงานเมียผม
ค่ะ อ๋อแถวนั้นถูกเยอะใช่ไหมคะ
ครับครับ
โอ
ถูกด้วยแต่ผมเป็นคนคำนวณแต่เมียคนซื้อ
้ ค่ะ ค่ะพอเอาตัวเลขไปซื้อพอคนซื้อถูกเขาก็แบ่งปันน้ำใจใช่ไหมคะพี่
ครับครับครับ
อ๋อ
แต่ส่วนมากมันครั้งที่เลี้ยวๆผ่านมามันส่วนมากมันจะตรงกับเลขดังเขา
อ๋อก็เลยอั้นเนาะ
มันได้อั้น
ค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ <laughs> ค่ะ
ก็ได้งวดละแสนละแสนเขาเมียก็ได้งวดละแสนละแสนผมก็แล้วแต่ใครจะซื้อผมว่าอย่างนี้
อ๋อ โอ้ยแอดซื้อหวยมายังไม่เคยได้
มันทำให้อยู่
เป็นหลักหมื่นหลักแสนกับเขาเลยค่ะพี่
เนี่ย
<laughs> ค่ะ
เมียผมก็ว่าชีวิตครั้งแรกที่มาทำหวยแบบมันโควิดติดผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็โอ้ทำหวยเล่นๆสูตรตาเขาก็เสียไปแล้วตาที่เขาเคยให้สูตรมาก็เสียไปตั้ง
ก็ อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ
10 กว่าปีแล้วมั้งผมก็ไปนอกก็เลยไม่ได้ทำครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กลับมาผมก็ทำ
ค่ะแอดพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับละออง
พอดีโค ครับครับ
channel นะคะ
ครับครับ
และก็ FC ของช่องละออง channel นะคะพี่
ครับครับครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่มากค่ะ
ขอให้ FC ร่ำๆรวยๆนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
โร คใบใหญ่มาเยือนนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับ
งวดแรกของคุณพี่ก็ขอให้เข้าปังปังเฮงเฮงรวยยกช่องนะคะพี่
ครับ ครับครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่
สาธุ ไว้เป็น ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะจากสูตรคำนวณ มาใหม่งวดแรกนะคะจากโคราชเมืองยางนะคะท่านผู้ชมแบ่งปันเป็นงวดแรกนะคะงวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564นะคะ วิ่งบนมี0กับ1นะคะ วิ่งบนมี0กับ1นะคะจับคู่ได้มี0 2 2 0 0 3 3 0 5 1 1 5 6 1 1 6นะคะ สูตร 2 จะมี 62 26 94 49 38 83 นะคะ ก็งวดนี้คุณพี่ก็ให้มา 2 สูตรนะคะ เพราะว่า 2 สูตรนี้ก็เข้ามาตลอดนะคะ บางทีก็จะสลับกันเข้านะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่กลัวว่า FC จะพลาดนะคะ ก็เลยให้มา 2 สูตรเลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ ตัวเน้นจะมี 02 20 03 30 51 15 นะคะ สูตร 2 เน้น 62 26 นะคะ แล้วก็วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างมี 3 มี 4 มี 7 นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดของวิ่งล่างจะมี 3 ตัวเดียวนะคะ เน้นสุดคือ 3 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มี 34 43 37 73 47 74 แล้วก็ 44 นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือ 34 กับ 37 นะคะ เน้นสุดๆ 34 กับ 37 นะคะ สำหรับ 2 ตัวล่างนะคะ นี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูด้วยกันในงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะ ว่าสูตรนี้จะแม่นอย่างที่คุณพี่บอกหรือไม่นะคะ ท่านผู้ชมต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ ก็ตัวเลข 3 ตัวให้มา 4 หางนะคะ 3 ตัวมี 502 503 802 803 นะคะ 3 ตัวให้มา 4 หางนะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือ 502 กับ 803 นะคะ เนี่ยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ คุณพี่บอกว่าส่วนมากก็ที่ทำมาก็เข้ามาหลายงวดติดนะคะ ส่วนมากจะเข้า 3 ตัวนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ทำได้ 375 นะคะ 375 3 ตัวไม่เข้าค่ะ เข้า 75 ค่ะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าคุณพี่ก็เน้นสุดๆ คือเลข 3 ตัวนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าสูตรนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคให้กับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะ เพราะว่าสูตรมาใหม่นะคะ เจ้าของสูตรก็มั่นใจนะคะ ท่านผู้ชมเจ้าของสูตรมั่นใจเต็มร้อยนะคะ เน้น 3 ตัวมั่นใจเต็มร้อยนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ก็เคยเฉียดรางวัลที่ 1 มาแล้วนะคะ สำหรับเลข 3 ตัวของสูตรของคุณพี่นะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ตัวแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าไม่มีใครรู้นะคะ คนที่มีบุญวาสนาเท่านั้นนะคะ ที่จะโชคดีนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครมีบุญวาสนา ก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรมาใหม่แม่นๆสูตรนี้นะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ